ตอนมา ก็มา จากวงจรปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ เพราะมีอวิชชา จึงมีสังขาร เพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณ จึงมีนามรูป นามรูปก็คือกายจิตนั่นแหละ ตอนมาก็มาจากปฏิจจสมุปบาท ตอนจะกลับ หรือตอนจะดับ เพื่อที่จะกลับ มันก็ต้องดับวงจรปฏิจจสมุปบาทสิ มันจะไปหาวิธีอื่นได้อย่างไร มันต้องดับวงจรปฏิจจสมุปบาท ดับเหนืออวิชชาลงมานั่นแหละ อวิชชาดับสังขารก็ดับ สังขารดับ วิญญาณก็ดับ นามรูปก็ดับ ดับตลอดสายไปจนถึงชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาส ฉะนั้นตอนมาก็มาจากวงจรปฏิจจสมุปบาท ตอนจะกลับก็ต้องดับวงจรปฏิจจสมุปบาทสิถึงจะกลับได้ สู่ความเป็นสุญญตา หรือนิพพาน ไม่มีการเกิด มันไม่เกิด มันไม่ปรากฏ มันไม่เกิดขึ้น ว่างที่ปราศจากปรากฏการณ์ทั้งหลายนั่นแหละ